สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับ เป็นตอนต่อเนื่องจาก EP 1 ตอนนี้เป็น EP 2 ในเรื่องของ QA มีคำถามและก็มีคำตอบที่นี่นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวโยงกันกับตอนที่แล้ว ตอนนี้นะครับมีชื่อตอนในตอนที่ 2 นี้นะครับค่าคลอรีนมาตรฐานในสระว่ายน้ำควรเป็นเท่าไหร่แล้วทำไมต้องเป็นอย่างนั้นคลิปวิดีโอนี้มีคำตอบครับคำถามที่ 1 เลยนะครับ Q1 ค่าคลอรีนมาตรฐานที่เราต้องการรักษาไว้นะครับควรเป็นเท่าไหร่คำตอบนะครับ A1 มี 2 ส่วนด้วยกันนะครับเรามาดูที่สระบ้านก่อน 1-3 ppm ครับที่จำเป็นจะต้องรักษาค่าคลอรีนไว้ให้ได้ สระบ้าน 1-3 ppm ครับถ้าเป็นสระส่วนกลางสโมสรเป็นสระสาธารณะนะครับที่เราเรียก commercial pool สระประเภทอย่างนี้เราต้องรักษาให้ได้ 2-4 ppm ครับ ก็จะสูงขึ้นไปอีกนิดหนึ่งจำง่ายๆนะครับสระบ้าน 1-3 ppm รักษาให้ได้สระสาธารณะ 2-4 ppm เรามาคำถามที่ 2 ในเรื่องเดียวกันครับ Q2 ทำไมสระบ้านจึงต้องรักษาค่าคลอรีนน้อยกว่าสระสาธารณะที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าสระบ้านเนี่ย คนเล่นน้อยกว่าถูกต้องไหมครับคนลงสระน้อยปริมาณเชื้อโรคที่มันจะเข้ามาอยู่ในสระเนี่ยมันก็มีน้อยลงสิ่งปนเปื้อนต่างๆคราบครีมหรืออะไรต่างๆ นะครับเหงื่อไคลหรืออะไรก็แล้วแต่ มันก็มีน้อยกว่า พอทุกอย่างที่มันเป็นภาระของคลอรีนเนี่ยมันมีน้อยลงน้อยกว่าเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปรักษาที่มันมากมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าไม่จำเป็นต้องไป รักษาคลอรีนให้มันโอเวอร์มากเกินไป เพราะเรามีช่วงกว้างๆใช่ไหมครับ 1-3 ppm มันเป็นช่วงที่คลอรีนสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ดีไม่จำเป็นต้องเผื่อไปกว่านั้นเพราะว่าสระบ้านคนลงสระน้อยกว่า เรามาดูข้อที่ 3 ในเรื่องเดียวกันเลย Q3 แล้วทำไมล่ะ เราต้องรักษาคลอรีนให้อยู่ในช่วงนี้มีหลายคนถามเข้ามาก็เป็นคำถามที่เรียบง่ายนะครับก็บางทีดูเหมือน จะไม่ได้คิดอะไรเยอะแต่พอมานั่งดูดีๆแล้วก็ควรจะมีคำตอบให้นะครับใน A3 ครับคำตอบก็คือว่าทำไมเราต้องใช้ช่วงคลอรีนประมาณอย่างนี้ เราเอา5ไม่ได้เหรอคุณวิชา เอา6ไม่ได้เหรอยิ่งเยอะมากก็ยิ่งจะทำให้น้ำใสดีใช่ไหมไม่ได้ครับที่เขากำหนดมาแบบนี้เพราะว่าเขาเอาร่างกายของมนุษย์เรานี่แหละเป็นหลัก ในการทดสอบรวมไปถึงการใช้งานจริงๆแล้วมันเกิดปัญหาผลข้างเคียงตามมาเยอะแยะมากมายเนี่ยถ้าผมพูดถึงในส่วนของ over ที่มันเกิน4ไปที่มันเกิน3 ppm ไปเนี่ยมันเป็นอันตรายนะครับมันเพราะว่าคลอรีนประเภท 90% พวกนี้ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะถ้าเป็น 90% มันมีฤทธิ์เป็นกรดค่า pH ในตัวของมันเนี่ย 2-3 ppm เท่านั้นเองพอเวลาใส่เข้าไปในน้ำเนี่ยค่าคลอรีนมันก็จะทำให้ค่า pH ของน้ำเดิมเนี่ย ที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยลงมาต่ำกว่า 7 ไปเยอะพอสมควร ขึ้นอยู่กับการเติม ขึ้นอยู่กับสภาพของสระ บางทีก็ 6 บางทีก็ 6 กว่าก็มี แล้วแต่สภาพของสระนะครับ แน่นอนมันเป็นกรด พอมันเป็นกรดเนี่ยยิ่งใส่คลอรีนเยอะก็ยิ่งเป็นกรดเยอะ ถูกต้องไหมครับ กรดเยอะก็ต้องหมายความว่ายังไง กัดผิวหนังครับ กัดฟันนะครับ กัดสีผม กัดทุกอย่างเลย ทำให้เราแสบตา มีโรคภัยไข้เจ็บที่ตามมาเยอะแยะมากมายเลย พวกเราถึงเห็น ควรด้วยกันว่ามีการออกนะครับเป็นกฎออกมาว่า ซึ่งแต่ละหน่วยงานก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับ บางหน่วยงานบอก 1-3 ppm บางหน่วยงานบอก 2-4 ppm เอาง่ายๆเราเข้าใจง่ายๆเลยว่า 1-4 ppm นี่แหละเราตีเล้งรวมๆเลยนะ ว่ามันไม่ควรจะต่ำกว่านี้แล้วก็ไม่ควรจะเกินไปกว่านี้ เกินไปก็คือมันมีผลต่อร่างกายชัดเจนแน่นอน เพราะว่ามันกัดมันเป็นกรดมันกัดผิว กัดฟัน กัดตา กัดหมด กัดผม นะฮะรวมไปถึงกัดกระเบื้องต่างๆ กัดไปหมดเลยนะครับ อันนั้นคือเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องไม่ใช้เกินกว่านี้ ชัดเจนนะครับ ส่วนเหตุผลที่ต่ำกว่า ก็คือถ้ามันต่ำกว่า ถ้าคลอรีนต่ำกว่าเนี่ย มันก็จะสามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคบางตัวได้ เพราะเชื้อโรคบางตัว นะมันมีวิวัฒนาการขึ้นมาใหม่ มันทำลายได้ยาก นะครับ บางตัวก็ต้องใช้หลาย ppm ถึงจะฆ่าตาย แต่ว่าบางตัว สมมติเชื้อโรคเดียวกัน ถ้าเราไม่อนุญาตให้ใช้เยอะเกินไปกว่านี้ มันก็จะต้องใช้เวลาในการฆ่าเขาเรียกว่า contact time ในนานขึ้น เพราะฉะนั้นการที่มันไม่มีต่ำกว่านี้เชื้อโรคมันจะตายเร็ว แล้วก็ตายได้หมด หมายความว่าทุกครั้งที่เราเล่นน้ำนั้นก็คือนอกจากใสแล้วต้องสะอาดปลอดภัยด้วย ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าคลอรีน จะมีสารก่อมะเร็ง แต่ว่าการรักษาคลอรีนอยู่ในช่วงมาตรฐานนี้ จะปลอดภัยต่อสุขภาพร่างกายของเรา แล้วก็น้ำใสดีแน่นอนครับ วันนี้เกร็ดความรู้ดีๆมีมาฝากครับใน EP 2 ค่าคลอรีนมาตรฐานในสระว่ายน้ำควรเป็นเท่าไหร่ และทำไมต้องเป็นแบบนี้ทำไมต้องเอาค่านี้ เอาค่าอื่นไม่ได้หรือ มีคำตอบไปให้แล้วเรียบร้อยนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามาใหม่ ไม่มากก็น้อยครับ หากคลิปวิดีโอนี้ถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนความรู้ใหม่ๆ ที่อัปเดตให้ทุกท่านทุกวันครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ